วัสดีครับ วันนี้พบกับช่องออยเทพพายุนะครับ วันนี้เราจะมารวมอีเวนต์การ์ดกันนะครับ มารวมเล่นกัน โอเค ไป มีตัวอะไรบ้างนะ ถ้าอยากได้อีโว มีอีโวเลวาเทียน อีโวดิวาทันจีนี่ อีโวมูนาจีนี่ อีโวจีนี่ อีโวซาโฮ ปีศาจโลมี่สีน้ำเงิน ปีศาจโลมี่สีเหลือง ปีศาจโลมี่ มอร์กาน่า โจอี้ ฮาโลวีน บาโทลี่ คุย แล้วก็เครื่องประดับ มา เราอยากได้อีโวจีนี่ อื้อหือ จิ้งจอก บาโทลี่ โจอี้ มอร์กาน่า ปีศาจโลมี่ ฮาโลวีนจิ้งจอก โอ้โห มอร์กาน่า โจอี้ ปีศาจโลมี่ โอ้โห ฮาโลวีนจิ้งจอกมาเยอะเกิน มอร์กาน่า โจอี้ บาโทลี่ โอ้โห แต่ได้อี้ทั้งนั้นเลย เฮ้ย เฮ้ย อีโวมูนไลท์จีนี่ เดี๋ยว เฮ้ย โจอี้ โอ้โห มาไงวะน่ะ โอเค โอ้โห ได้อีโวมูนไลท์จีนี่ แต่อยากได้อีโวจีนี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบาย